สนนี่ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่ เออไม่กระดุกกระดิกเลย เพลินเขาละ
เป็นงาน
เพลินเขาละ สวัสดีครับทุกคน เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> มีคนถามว่าจะไม่คุยหน่อยเหรอคะ
แล้ว
อันนี้เล่นเสร็จเล่นจนเหนื่อยกินจนอิ่มแล้วก็ กำลังจะ นอนละ ใช่ปะฮะ ใช่ปะ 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 เฮ้ยอะไรกัน มันก็เหรอ ไอ้จ้ะ โอ้โหเป็นไงครับโอ้เอาละเอาละ ไหนครับไหนครับ ไหนครับนอนสิ ฮะไหนก็นอนมันจะอะไรหรอฮะ ทำไมครับ มันเดย์ร้องเสียงแบบไหน ฮันแน่เล่นกล้องด้วย นี่เล่นกล้องซะด้วย ไปละหาที่ส่วนตัวนอนละ อ่ะ อันนี้เป็นผ้าเขาไม่กวนผ้าเขาละอ่ะหนูมานอนลูก <laughs> แต่งตัวอยู่น่าจะได้เวลานอนเขาแล้วครับ ฝันดีนะลูกชาย ไปอ่ะขึ้นมานี่ที่นอนเขา โอเค นอนสิ นอนสิ อัพอัพอัพ โอเค Good boy เขาจะชาร์จแบตตอนนี้ตื่นอีกทีก็กลางคืนเลยครับ ช่วง2วันนี้ผมไปทำงานมาไม่ได้เข้าบ้านมาเลยฝากคุณแม่ดูก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยครับ นอนแล้วตื่นอีกทีกี่โมงก็น่าจะตื่นประมาณ อีก2ชั่วโมงก็ตื่นแล้วครับ เพราะว่าพวกผมก็นั่งวาดรูปกันที่นี่ ใช่เปล่า ใช่เปล่าครับ I love you so much. หนวดหลุดบ้างไหม ไม่รู้ครับ มีโอกาสพาน้องไปออกงานบ้างไหม ก็อยากจะไปอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลัวหรือเปล่า น้องเรียบร้อยจัง ใช่ครับ เฉพาะที่ลงคลิป <laughs> วันนี้ เพิ่งแผลงฤทธิ์ไป ฮะ ใช่เปล่า ไอ้หยีนอนแล้ว ไป ลาแล้วครับทุกคน ไม่ได้ลงคลิปมาไลฟ์ให้ดูหน้าเล่นๆ โอ้ หลับ หลับโชว์ หลับโชว์ครับ เอ้ย หลับสบาย อันนั้นแน่ มีการสะเงาะสะแงะ ไปทำงานคิดถึงน้องไหมครับ คิดถึงมากเลยครับ แม่ส่งรูปให้ดูตลอด บ๊ายบายสุดหล่อสวัสดีครับ FC ทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้มันเดลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ เข้าได้ หลับง่ายมากครับ บ๊ายบาย พี่สนทำงานลูก หืม นอนนอนนอนไม่เกี่ยวกับหนูเลย นอนไป นอนสินอน นอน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  <laughs> มีเพื่อนให้น้องไหมคะ ไม่มีครับ บ๊ายบาย